สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีของวันเสาร์ที่วันเสาร์ที่สามเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา มีมูลค่าเท่าไหร่ เวลาของเพื่อนๆเนี่ย ของพี่ๆ ของคุณป้า คุณน้า คุณอา ที่กำลังรับชมผมอยู่ เวลา มีมูลค่าเท่าไหร่ เอาเป็นเวลา สิบนาทีแล้วกัน เวลาสิบนาทีของเพื่อนๆ พี่ๆเนี่ย มีมูลค่าเท่าไหร่ A หนึ่งร้อยบาท ถ้าเปลี่ยนเป็นเงินนะ B หนึ่งแสนบาท C สิบนาทีนะ สิบนาทีมีมูลค่าหนึ่งล้านบาท หรือ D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 og D เดนมาร์กอะ ประเมินค่า ไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆตอบว่า เวลาสิบนาทีของเพื่อนๆมีมูลค่า ประเมินค่า มิได้ นั่นหมายความว่าพวกเราไม่ได้แข่งขันกับใครบางคน พวกเราไม่ได้แข่งขันกับตัวเอง พวกเรา แข่งขันกับ ยาโพสเดน เวลา แล้วเจอกัน yeah the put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  the pattern.